หลังจากที่เราสอยเดินเส้นสำหรับขอบกางเกงแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ พี่ก็เอาผ้าที่เราตัดเป็นลายดอกไม้นี่มา ใส่เข้าตำแหน่งที่เราต้องการจะเป็น กางเกงไอ ลายของกางเกงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทากาวเอา คือวางในตำแหน่งก่อนแล้วค่อยมาทากาวทีหลัง ตอนนี้เรามาดูว่าวิธีไอสอย อ่าทำปากกับคิ้วนะคะ คิ้วนี่พี่จะแทงเข้าด้านข้าง แทงเข้าด้านข้างมาในตำแหน่งตำแหน่งของ ที่เราจะเริ่มเริ่มต้นคิ้วใช่ไหมคะ พอเสร็จแทงขึ้นมาปุ๊บเราก็แทงลงไปด้านนี้ เราก็มา แทงทะลุผ่าน มาอีกด้านหนึ่งอย่างนี้ มาอีกด้านหนึ่งแล้วก็แทงเข้าในส่วนนี้ ในส่วนของคิ้วนี่พี่จะเดินเส้นทั้งหมดสองรอบเหมือนกัน ข้างละสองรอบ ข้างละสองสองรอบนะคะ แล้วพอพอเราได้ข้างละสองรอบปุ๊บ เราก็แทงกลับมาในส่วนในจุดที่เราเริ่มต้น เริ่มต้นใช่ไหมคะ แล้วเราก็ผูกไหม ผูกไหม ผูกไหมสักสองรอบแล้วก็ สอดเข้าไปข้างใน ซ่อนซ่อนด้ายเข้าไปด้านในนะคะ อันนี้เราจะมาเริ่มทำปากกันค่ะ ปากก็จะทำลักษณะเดียวกัน เราแทงเข็มเข้าไปในตำแหน่งที่เราจะวางในส่วนของปากนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของมุมปาก
Want a couple fruity snacks?
พอเราจับได้ใน ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะตรงปากนี่เราจะไม่ดึงให้ตึงให้มันเป็นโค้งรูป รูปยิ้มนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทากาวเดินเส้นเพื่อไม่ให้มันเลื่อนก่อนที่เราจะผูกติดกันนะคะ นี่เราได้ตำแหน่งปุ๊บเราก็ตัด ตัดด้ายออก แต่ว่าด้านนี้พี่ยังไม่ค่อยชอบดีแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะแกะออกด้านนี้ออกก่อนแล้วก็ สอยใหม่ เนี่ยค่ะ ถ้าน้องๆคิดว่าโอเคแล้วตรงนี้ก็ น้องๆก็ทากาวแล้วก็ ก่อนที่จะผูกนะคะ เพราะเดี๋ยวถ้าผูกแล้วเดี๋ยวมันจะล้างได้เข้าไปเราจะทากาวเพื่อให้พอกาวแห้งแล้วเราค่อยผูกทีหลัง เพื่อไม่ให้มันเลื่อน เอาละค่ะ แพทริกสไมล์ แล้วก็พอ พอตรงนี้แห้งดีแล้วน้องๆก็ผูกสักสองรอบนะคะ แล้วก็ซ่อนด้ายเข้าไปด้านในนะคะ ส่วนขา เอ่อ ดอกไม้นี่เราก็เริ่มมาทากาวที่ดอกไม้ทีละ ทีละกลีบ เพื่อไม่ให้มันเลื่อนจากตำแหน่งที่เรา ต้องการนะคะ เราก็ค่อยๆ ทากาวไปใน ในตำ ในแต่ละกลีบของดอกไม้ พอดีว่าเข็มหมุดมันร่วงเดี๋ยวขอเก็บนิดนึง เนี่ยค่ะ เท่านี้เราก็ได้แพทริกแล้วค่ะ พอเราทากาวเสร็จ เสร็จแล้วค่ะ ทากาวทั้งหมดทุกอันเลยนะคะ เป็นไงคะ แพทริกน่ารักไหม แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในผลงานใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ